ปาฏิหาริย์แม่ชีบุญเรือน ที่โต้ท่าพระจันทร์ มีประสบการณ์ถึงสองครั้ง พระเครื่องสารณะคนดัง เรื่องและภาพ โดยไตรเทพไกรงู พระเครื่องของแม่ชีบุญเรือนตรงบึงเติม ที่ได้รับความนิยมนั้น คือพระพุทโธน้อย เป็นพระเครื่องขนาดเล็ก ที่สร้างขึ้นและอธิษฐานจิต ให้ไว้แก่วัดอาวุธวิกสิตาราม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นอกจากนี้แล้ว ภาพถ่ายเก่าๆของแม่ชีบุญเรือน รวมทั้งหนังสือนุสรณ์ ในงานบำเพ็ญกุศล ชาปนกิจคุณแม่บุญเรือน ก็เป็นที่แสวงหาเช่นกัน พุทธคุณพระเครื่องของแม่ชีบุญเรือน ขึ้นชื่อว่า สุดยอดแห่งเมตตามหานิยม และค้าขาย ซึ่งมีเรื่องเล่านับครั้งไม่ถ้วน รวมทั้งเรื่องเล่าของนายณพล วงผาสุขโชติ หรือโต้ท่าพระจันทร์ เจ้าของร้านพระเครื่อง ที่ศูนย์การค้าโลตัสปิ่นเกล้า ทายาทของเสี่ยโบ๊ทหาดใหญ่ โต้ท่าพระจันทร์เล่าว่า แม่ชีบุญเรือน ที่แสดงปาฏิหาริย์ด้านการค้าขาย ที่ได้ประสบด้วยตัวเอง โดยได้ตั้งจิตอธิษฐานขอกับท่านว่า คุณแม่ครับ วันนี้หากขายพระได้ห้าหมื่นบาท จะแบ่งเงินทำบุญถวายท่าน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้จริงๆ แต่ใจหนึ่งก็ยังไม่เชื่อ คิดว่าเป็นความบังเอิญมากกว่าปาฏิหาริย์ จึงตั้งจิตอธิษฐานใหม่อีกครั้งว่า คุณแม่ครับ วันนี้หากขายพระได้หนึ่งแสนบาท จะแบ่งเงินทำบุญถวายท่าน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้จริงๆ จากวันนั้นเป็นต้นมา หากมีอะไรติดขัด ก็จะอธิษฐานจิตถึงท่าน ขณะเดียวกันก็แขวนเหรียญของท่านตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ส่วนจตุคามรามเทพ ที่ขึ้นชื่อว่าขอได้ไหว้รับนั้น โต้ท่าพระจันทร์ก็ได้พิสูจน์มาด้วยตนเองเช่นกัน ท่านก็ยังคงเป็นเทพขึ้นชื่อว่า ขอได้ไหว้รับ แม้ท่านจะอยู่ในยุคขาลงก็ตาม ในช่วงจตุคามได้รับความนิยมนั้น ต้องยอมรับว่า มีเงินผ่านมือจากการเปิดจองนับล้านบาท แต่ด้วยความโลภความอยากมี เมื่อมีเงินเท่าไหร่ ก็ซื้อท่านมาเก็บไว้โดยไม่ขายออกไป แต่เมื่อถึงจุดอิ่มตัว มีเงินสดอยู่ในมือจากการค้าขายจตุคามเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น แต่มีจตุคามอยู่ในครอบครอง มูลค่าหลายล้านบาท ผมเข้าสู่วงการพระเครื่อง เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อย สี่สิบเจ็ด จำได้ว่า วันแรกที่เช่าโต๊ะขายพระ สามร้อย บาท ขายพระได้เงินมากกว่า หนึ่งพัน บาท แนวคิดเรื่องอาชีพขายพระก็เปลี่ยนไป หากเอารายได้และเวลางานไปเทียบกับอาชีพเดิม อาชีพขายพระดีกว่าหลายเท่า แรกๆผมคิดว่า คนที่มาขายพระกิน เขาไม่มีอะไรกันทำ ไม่มีทางเลือก แล้วก็เป็นอาชีพที่ไม่มั่นคง แต่ความจริงแล้ว เป็นอาชีพที่มั่นคงอีกอาชีพหนึ่ง ทางนี้เมื่อเราเข้ามาอยู่ในอาชีพนี้ ต้องศึกษาอย่างจริงจัง โต้ท่าพระจันทร์กล่าว ส่วนจุดเปลี่ยนในชีวิตของการขายพระนั้น โต้ท่าพระจันทร์เล่าว่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง ไปเปิดแผงขายพระ ที่ตลาดสนามหลวง ขายพระไปหนึ่งองค์ ราคาเจ็ดร้อยบาท ความรู้สึกในวันนั้นดีใจมาก พอได้ช่วยซื้อพระจากชาวบ้านมาชุดหนึ่ง ประมาณ ห้าถึงหก องค์ ในลักษณะเหมาซื้อมา องค์ละห้าสิบบาท แต่ที่ไหนได้ พระที่ขายไปนั้น เพิ่งออกจากแผงไม่กี่นาที ราคาขายต่อเป็น แปดหมื่น บาททันที เพราะเป็นพระเศียรล้นหลวงปู่บุญ เหตุการณ์วันนั้นถึงกับทำเอานอนไม่หลับไปสามวันสามคืน นับแต่วันนั้นมาก็เริ่มศึกษาพระเครื่องอย่างจริงจัง โดยได้ซื้อหนังสือพระปกแข็งมาอ่านทุกเล่ม ใช้เงินไปหลักแสนบาทเลยทีเดียว เมื่อได้พระใหม่มา ก็จะส่องคล้ายกับทำการบ้าน ในที่สุดก็สามารถซื้อพระได้ด้วยตัวเอง แต่เชื่อหรือไม่ว่าตั้งแต่ส่องพระเป็น ไม่เคยได้พระฟุกสักองค์เดียว เมื่อถามว่าได้ประสบการณ์อะไรจากพ่อ โต้ท่าพระจันทร์บอกว่า พ่อไม่เคยสอนให้จำตำหนิของพระเลยสักองค์ แต่ให้ดูธรรมชาติ และให้เข้าใจวิธีการสร้างเหรียญ ทางนี้หากเข้าใจสองเรื่องนี้ จะดูเหรียญได้ทุกชนิด ซึ่งเป็นเรื่องง่ายกว่าที่จะไปจำตำหนิของเหรียญที่มีนับหมื่นๆเหรียญ นอกจากนี้แล้ว พ่อยังพูดเสมอๆว่า เงินไม่ได้ตกลงมาจากท้องฟ้า แต่เงินมีอยู่มากมายตามท้องถนน มันขึ้นอยู่ที่ว่า เราจะมีวิธีเอาเงินนั้นมาอย่างไร มีเพียงเท่านั้น